กับสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปลื้มคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ในตอนแลงเนาะ อากาศฮ้อนๆ มื้อนี้ทุกคนเอ้ย ประมาณ 4 โมงครึ่งเนาะ ยังแดดออกอยู่เนาะ แดดก็ยังแก่หน่อยนึง น้องปลื้มก็แล้วเวียกเนาะ หลังจากที่สำเร็จการเกือไก่เกือเป็ดของเฮาแล้วก็ขึ้นมาหน้าบ้านเนาะทุกคน มื้อนี้น้องปลื้มจะมาปลูกผักเนาะ ฮู้บ่ทุกคน มื้อนี้น้องปลื้มสิมาปลูกผักหยัง น้องปลื้มสิมาปลูกผักบัวละพาเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ น้องปลื้มได้เบี้ยมานำอาน้องปลื้มเนาะ มื้อนั้นไปส่งเพิ่นอยู่นาแล้ว เขาไปสวนเพิ่นบักใหญ่ทุกคน สวนเพิ่นนะ แล้วเพิ่นก็ให้เอาเบี้ยผักบัวละพาเนาะมาปลูก เพิ่นเอาให้ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าว่าไปนานะสิพาไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นเนาะทุกคน เพิ่นปลูกหลายอย่างเลยเนาะ แต่มื้อนี้น้องปลื้มสิพาไปปลูกผักนำกันเนาะทุกคน อันอยู่เฮือนคือเก่า บ่ได้ไปไส <laughs> เสียงหลานน้อยไห้ ทาเวีย เพิ่นอยู่ข้างบ้าน น้องปลื้มก็สิลงไปขุดหนานเนาะ ไปเอาเบี้ยผักแล้วก็ลงไปขุดหนานนำกันเนาะทุกคนเนาะ ได้ถ่ายคลิปอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะทุกคน บ่ได้ไปไส อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ บาย ไปเลย บรรยากาศยามแลงทุกคน ต้นหมากนาว แม่เพชร ต้นหมากนาว อันนี้เป็นหมากนาวไทยเนาะทุกคน ยังบ่ดอกเลย ไผมีสูตรบอกน้องปลื้มหน่อยเด้อ นี่เบี้ยผักบัวละพานั่น ออกมาก็บ่ได้ออกแต่ถงเด้ เพิ่นอยู่เลย ทางบ้านอันทุกคนเอิ้นผักหยัง เอิ้นคือกันอยู่บ่ผักอันนี้ น้องปลื้มเอิ้นผักบัวละพาเด้อ แบบเวลาเฮากินกับเฝอบ่ กินกับข้าวเปียกอิหยังก็แซ่บเนาะทุกคน กินกับส้มตำก็แซ่บ นี่หมากหุ่ง ดกดกทุกคนเอ้ย พาเบิ่งอีกก่อนเด้อ เพิ่นสิสุกแล้วเด้อนี่ มีต้นเดียวเท่านั้นเด้อ แม่เพชรละหวงหวงได้ <laughs> กำลังเหิมนี่ทุกคน กำลังก้นเหลืองๆ เลยเนาะ ก้นสอดล่ะ ป้าโถ เดี๋ยวเฮาก็เลาะลงไปทางลุ่มเนาะ ต้นหมากสีดาน้องปลื้มกำลังอันแตกยอดเนาะทุกคน น้องปลื้มก็สิได้เอาน้ำหมักเอาฝุ่นมาใส่เพิ่น ให้เพิ่นแตกยอดไว พุ้นแหละบ่อนเฮาสิอันไปปลูกหนานอยู่ลุ่มพี้เนาะ ผักบ่อยากหลายปานใดปีนี้ ก็ต้นมักเล่นทุกคน มักเล่นกำลังออกหมาก ก็ยังเบี้ยมักซีดาหน่อยนึงเนาะ ต้นมะเขือ มะเขือเพิ่นอยากแบบ เพิ่นแบบมีเพลี้ยกินบ่ หรือจั่งใด แมงกินบ่ทุกคน นี่แม่เพชรลาวไว้เอาแนวเพิ่นไว้หว่านอีกเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เดี๋ยวไปขุดหนานกันเนาะทุกคน กวดบ่อนสิขุดหนานปลูกเนาะทุกคน แล้วเฮาจะเอาฝุ่นมาปก เบี้ยบ่ได้หลายดอก <laughs> ได้หนานหน่อยหนึ่ง ไก่ขันยามแลงเนาะทุกคน นี่ ผักเฮาบ่หลายก็สิมาขุดเอาเคิ่งหนานเนาะ ตะกี้ก็ว่าสิปลูกเป็นคุ้มแหละทุกคน แต่ว่าบ่มีฮอดคุ้มบ่อนสิปลูกแล้วเนาะ มันเต็มหมดเลย ก็เลยมาเฮ็ดเป็นหนานเอา น้องปลื้มอยากให้เพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วให้เพิ่นเป็นพุ่มอยู่ <laughs> คันปลูกเป็นคุ้มแหละ เพิ่นสิบ่เป็นพุ่มเนาะ เพิ่นสิเป็นเหง้าเป็นเหง้า อยากเห็นเพิ่นเลียนๆกันอยู่แล้วเป็นพุ่มให้เก็บแหละทุกคน ก็เลยสิปลูกเป็นหนาน เห็นดินว่างทางกลาง ตะกี้เฮาปลูกผักขมใส่เนาะ กับผักบ้ง ขุดเคิ่งหนึ่งก็น่าจะพอเนาะทุกคน เอาเคิ่งนี้ซะ บ่ได้ปลูกผักแต่ดนนะ แต่เก่าน้องปลื้มไปเฮียนใหม่ๆยังว่าได้ปลูกผักเลยทุกคน แต่ขาหลังๆมานี่บ่ได้ปลูก แต่เก่าปลูกแล้วก็ไปขายอยู่ตลาด เฮ็ดเป็นหนานแล้วเฮาก็บงเอาเนาะ คันบ่อันน้องปลื้มจบมาคักแน่เนาะ จึงได้ปลูกผักอยู่เฮือนปกติ นี่แม่เพชรลาวยากเนาะ ยาก ลาวหด ลาวอันนะผู้เดียว แม่เพชรลาวบ่ค่อยแข็งแฮงปานใด หนานแบบสไตล์ตัวเองได้ทุกคน เฮาก็ขุดบ่ได้ยากได้ ขุดหนานผักก็ได้ มีดินทรายปน เพราะว่ายามฝนกี้นี่ ดินทรายเพิ่นไหลลงมาแต่พุ้น ບໍ່ໃກ້ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງປານໃດດອກ ກໍຊິຕຳກັນ. ກິດຈະກຳຍາມແລງ. ປູກພໍໄດ້ເກັບໃສ່ຂອງກິນເນາະທຸກຄົນ. ຕະກີ້ນ້ອງປຶ້ມປູກຜັກບົວລະພານີ້ ໄດ້ຂາຍຢູ່ໃດ໋ທຸກຄົນ ເປັນລາຄາໃດ໋. ຕອນອັນນີ້ມັນກະເປັນປີທີ່ນ້ອງປຶ້ມຊິຈົບແດ່ເນາະ ມັນກະເລີຍຫຍຸ້ງຍາກ ປູກໄປຂາຍໄປຄົວ. ໜານ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ. ໃກ້ໆຄອກເປັດເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ຍິນສຽງເປັດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແລ້ວທຸກຄົນ ໜານຜັກນ້ອງປຶ້ມ ບໍ່ໄດ້ຍາກ. ເຮົາກໍໃສ່ນ້ຳມາຫົດກ່ອນເນາະ ເອົາຝຸ່ນມາສະລາວສະລາວໃສ່ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳມາຫົດ. ເບ້ຍເພິ່ນແກ່ແລ້ວໃສ່ຝຸ່ນນຳໄດ້ຢູ່ນະທຸກຄົນ. ຢ່າມາສະຜັກຂ້ອຍເດີ. ນ້ຳໄກ່ອອກກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍທຸກຄົນເອີຍ. ມັດແລ້ວບ່ອນເພິ່ນອອກຍັງອອກຢູ່. ແລ້ວ ເອົານ້ຳມາຫົດກ່ອນ.
ປູກໄດ້ຫົດກະກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ. ເຂົາຊິເອີ້ນວ່າບົງໄດ໋ທຸກຄົນ ຖ້າເຮັດເປັນໜານ ບົງຜັກ. ຖ້າເຮັດເປັນຫຼຸມແລ້ວກະປູກ ປູກເປັນເຫງົາເປັນເຫງົາ ປູກເປັນຄຸ້ມເຂົາກໍວ່າ. ເດ້ທຸກຄົນ ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເອົາຜັກມາລົງເລີຍ. ນ້ອງປຶ້ມໄປຈີ້ມເອົາເປັນເຫງົາເລີຍ. ຫອມ ຫອມ ຫອມຂີ້ໄກ່. <laughs> ນີ້ ໜານເດ້ບັກໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ. ໜານບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່ບໍ? ເພິ່ນກໍໃສ່ຝຸ່ນຕິດມານຳແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ຊິວົງໄປ. ຫາກໍໄດ້ເວລາປູກ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ວຽກທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາບໍ່ຕ້ອງປູກ ບໍ່ຕ້ອງປູກຖີ່ເນາະ ເຜື່ອເພິ່ນໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ເພິ່ນກໍເປັນພຸ່ມອອກເອງ. ປູກໄປໂລດ ປູກໄດ້ເພິ່ນກໍຕິດທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ກີ້ດິນນ້ອງປຶ້ມນະເປັນດິນດຳໃດ໋ ແຕ່ວ່າດິນຊາຍລົງມາປົນເລີຍ. ຫອມໆ ຈັກໜ້ອຍຕົ້ນໝາກຫຸ່ງໃຫຍ່ເພິ່ນຊິງາມເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ປູກໄກປານໃດ. ທຸກຄົນເຄີຍປູກຢູ່ບໍ່ຜັກໃສ່ດິນ? ໃສ່ດິນເປັນໜານໄດ້ ແບບບໍ່ໄດ້ແມ່ນໃສ່ກະຖາງຫັ້ນນະ ຂຸດເປັນໜານແບບນີ້ນະ. ສ່ວນຫຼາຍດຽວນີ້ຊິປູກໃສ່ຫຍັງເກາະ ຄືຫຍັງເກາະ ຜັກອໍແກນິກຫັ້ນນະທຸກຄົນ ປູກໃສ່ໂຟມຫັ້ນນະ. ດຽວນີ້ແບບບໍ່ມີພື້ນທີ່ດິນຫຼາຍ. ຄືຊິແມ່ນ 5 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ແບບອາກາດກໍຊິເຢັນໆຂຶ້ນມາ. ແມ່ເພັດລາວອາບນ້ຳພັກຜ່ອນແລ້ວເນາະ.
ໃຫ້ລາວພັກຜ່ອນຕື່ມ. ໂຫ ເຈົ້າຊິໄດ້ໜານຍາວມາອີກບໍ່ຈັກ ນ້ອງປຶ້ມ ເຮັດໜານນ້ອຍໂພດບໍ່ຈັກ. ຢ້ານແຕ່ໄກ່ເພິ່ນບິນອອກມາສະ. ແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ. ແລ້ວແລ້ວ ຊິຍາກຫຍັງເນາະ ປູກຜັກ <laughs> ຄາວດຽວທຸກຄົນເອີຍ. ຄັນໃສ່ສົມມືພັດ ມັນບໍ່ຄັກຄືມືເຮົາເຮັດເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ມັນສະດວກກວ່າເນາະ. ດຽວຊິເອົານ້ຳມາຫົດອີກຮອບໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ດຽວໄປເອົານ້ຳກ່ອນ. ພໍດີເລີຍ ປູກຜັກແລງໆ ເຢັນໆ ເຢັນສະບາຍ. ໂອ້ ໄກ່ກະຕາ ໜານໄດ້ເຄິ່ງໜານເນາະ ບໍ່ເຕັມໜານຍາວ. ເຮົາຕຳເບ້ຍເນາະ ກໍໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ບັດເພິ່ນໃຫຍ່ຂຶ້ນມາອີກກໍຈຶ່ງໃສ່ຝຸ່ນເພິ່ນອີກເນາະທຸກຄົນ ຖ້າໃຫ້ເພິ່ນຕິດ. ນັ້ນ ໄກ່ນ້ອຍນີ້ເພິ່ນລັກອອກມາ ຊິມາສາຜັກຂ້ອຍເດີ. ສຳເລັດໄປເນາະທຸກຄົນ ປູກຜັກບົວລະພາ ພໍໄດ້ກິນໃນແລງງາຍ. ນີ້ໝາກເຜັດ ປີນີ້ນ້ອງປຶ້ມບໍ່ໄດ້ໝາກເຜັດເລີຍທຸກຄົນ. ປີກ່ອນນະ ໝາກເຜັດເນາະ ໝາກເຜັດດົກ ໝາກເຜັດດັງໄດ໋ ໝາກເຜັດແມ່ເພັດ ໄດ້ຂາຍພ້ອມ. ໂອ້ ກຳລັງປູກຕອນນີ້ເນາະ ກຳລັງປູກໃໝ່. ປ້າ ເຫັນວ່າເປັນອັນນີ້ນະ ໜ່ວຍນ້ອຍໆ ອັນນີ້ນະ ກັດບາດໜຶ່ງນີ້ຊູ້ຊ່າເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ປ້າໂທ້ ງາມອີ່ຫຼີ ຕົ້ນນ້ອຍໆ ໜຶ່ງໄດ໋ນະ. ຕົ້ນໝາກສີດາທາງຂ້າງກໍໄດ້ເນາະ ຕົ້ນມະເຂືອເດ້ ຕົ້ນດອກແຄເດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນະເປັນຄ້າງໝາກຖົ່ວເນາະເດ້ ມັນເພິ່ນປູກໃໝ່ ໂຕເກົ່ານະແມ່ນເພິ່ນຕາຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍປູກໃສ່ໃໝ່ທຸກຄົນ.
หลังจากปลูกผักแล้วก็มานั่งเซาอยู่ข้างต้นหมากเผ็ดเนาะทุกคน <laughs> หรือว่าต้นหมากพริกหั้นล่ะเนาะ กับข้างๆคอกเป็ดเนาะ จักหน่อยสิได้ยินเสียงเป็ดฮ้องทุกคนเอ้ย น่ะ มาแต่ว่าแล้วก็สิได้ยินแล้วได้นะ <laughs> มานั่งเซาพักจักหน้อยหนึ่งเนาะทุกคน แล้วก็จึงสิได้ขอลาทุกคนเนาะ ปลูกผักบัวละพาไปนานหนึ่ง เคิ่งนานแหม กับอากาศเย็นแน่ฮ้อนแน่เนาะทุกคน แต่ว่าแดดอันเพิ่นมิดไปแล้วเนาะ กะสิเย็นๆขึ้นมาแน่ แดดแก่ๆนะทุกคนมื้อนี้นะ แดดแฮงหั้นนะ สองมื้อมานี่อากาศอยากเริ่มฮ้อนแล้วเนาะทุกคน แต่กะหนาวก็น่าจะได้มาใหม่อีกเนาะทุกคนเนาะ ตามอันน่ะเพิ่นแจ้งมา ฮ้อนก็มีแฮงแน่ หนาวกะบ่ปานใด <laughs> บ่มักอากาศหนาวเนาะทุกคนเนาะ มักแบบพอดีพองาม ป๊าด สะออนหมากเผ็ดนี่เด้ทุกคน ต้นน้อยๆหนึ่งนี่นะ โอ้ กัดกะเฝอเนาะทุกคน กินกะเฝอ ป๊าด คุยกะปิ น้อยเด้อนี่ ป๊าด น้อยแต่ซูซ่าเด้ กัดเข้าเทื่อหนึ่งนี่ออกฮ้อนหูเลยสิบอก <laughs> ยังได้แต่ต้นนี่แหละเนาะทุกคน ปลูกแล้วเพิ่นเป็นแบบอิหยัง ปลูกบ่ได้ซ้ำปีกายนี่ เพิ่นเป็นเพลี้ย เพลี้ยกินเพิ่นเนาะ ในเพชรแล้วเฮาก็ปลูกใหม่เด้ทุกคน อันได้เบี้ยสองสามเบี้ยแล้วก็ไปปลูกทางหน้าบ้าน ป๊า คิดเห็นแต่กี้นะบักดกๆ เก็บได้เทื่อหนึ่งเป็นกระโตกกระโตก ได้อยู่หลายโลอยู่ได้ คันปลูกแต่กี้ก็ทุกคนเลย แต่ว่ามานี่นะเพิ่น มันแห้งหรือจั่งใด บ่แม่นบ่คัวใด แบบใส่ฝุ่นใส่อิหยังก็ใส่เบิดทุกคน แต่เพลี้ยลงเพิ่น คือมะเขือคือกันเดี๋ยวนี้นะ ปลูกกะเพลี้ยลง เอาบ่ได้ ลงฮาก บางทีก็ลงฮาก ก็ยังเหลือแต่หมากหน่วยบักใหญ่บักใหญ่อยู่ทางเทิงนะทุกคน ยังเหลือแต่ใบ เอ้ย ยังเหลือแต่หมาก ใบน่ะตาย เป็ดเพิ่นเงียบเลย ซุ่มๆมาเลยทุกคน เงียบ บ้านน้องปื้มหาค่ำมาแล้วเงียบทุกคนเอ้ย บ่อยากวุ่นๆวิ่นๆเนาะ บ่คือทางพี่ๆได้เนาะ คือสิวุ่นวันวุ่นวัน ทางนี้หาแบบสงบสงบ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งได้ทุกคน เงียบดีเนาะ เอา เดี๋ยวมาฮอดนี่นะ น้องปื้มสิได้ขอลาคลิปลงก่อนเด้อทุกคนเนาะ น้องปื้มจะได้ไปเฮ็ดกินกินข้าวแต่เวียงแต่เว็นเนาะทุกคน เดี๋ยวมันสิมืดก่อน บ่อยากเฮ็ดค่ำเนาะทุกคนเนาะ แล้วน้องปลื้มก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนเนาะ ทั้งภายในและต่างประเทศ ที่ยังเข้ามารับชมคลิปเนาะ แล้วก็บ่ลืมน้องปลื้มเนาะทุกคน แต่น้องปลื้มเดี๋ยวนี้ก็มีเวลาแหน่เนาะ ก็อัดคลิป บ่ได้ไปไส อยู่บ้านคือเก่าเนาะ ก็จะได้เห็นแต่แบบแถวบ้านคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ถ้าได้ไปบ่อนอื่นก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ฝากรอชมติดตามไปกับน้องปลื้มเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปลื้มเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาเจอกันคลิปหน้า ที่สำคัญก็คือฝากชมโฆษณาให้น้องปลื้มหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องปลื้มเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย